ตำนานดาบซามูไร Norimitsu Odachi ดาบซามูไรในตำนานที่กล่าวกันว่ามันถูกสร้างขึ้นมาสำหรับยักษ์ ดาบคาตานะหรือดาบซามูไรคือดาบที่มีลักษณะคมด้านเดียว แข็งแรงทนทานเป็นดาบสำหรับซามูไรในยุคศักดินาของประเทศญี่ปุ่น และเรื่องราวที่เราจะมานำเสนอในคลิปคือเรื่องราวของดาบซามูไรเล่มหนึ่งที่มีประวัติความเป็นมา ยาวนานที่สุด และสุดแสนจะลึกลับ ว่ากันว่าดาบเล่มนี้ไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาสำหรับมนุษย์ แล้วมันถูกผลิต ขึ้นมาเพื่ออะไร ดาบ Norimitsu Odachi คือดาบซามูไรที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อราวศตวรรษที่ สิบห้า ณ เมืองโอคายาม่า ประเทศญี่ปุ่น จากหลักฐานที่หลงเหลืออยู่ ยังไม่ปรากฏแน่ชัดว่าใครคือผู้สร้างมัน แต่ที่น่าแปลกก็คือ ดาบเล่มนี้มีความยาวถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นิ้ว และมีน้ำหนักมากถึง สิบสี่จุดห้า กิโลกรัม หรือ สามสิบสอง ปอนด์ ด้วยลักษณะของดาบ มีความยาวมากเกินที่จะเหมาะกับซามูไร มันไม่สามารถที่จะชักขึ้นมาฟันข้าศึกได้ทันที แล้ว มันใช้ทำอะไร ด้วยขนาดของดาบที่ใหญ่และยาวเช่นนี้ ทำให้หลายคนเกิดข้อสงสัยว่า ดาบเล่มนี้สร้างขึ้นมาเพื่อใคร และเพื่อจุดประสงค์ใดกันแน่ บ้างก็ว่าดาบ Norimitsu Odachi สร้างขึ้นมาเพื่ออมนุษย์ที่มีร่างกายใหญ่โต หรือยักษ์ เพราะจากอดีตจนถึงปัจจุบัน มีการค้นพบวัตถุโบราณต่างๆ ที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไปจะใช้งานได้มากมาย หรือแม้กระทั่งการค้นพบซากอารยธรรมขนาดมหึมา ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นฝีมือการสร้างของมนุษย์ในยุคโบราณ ที่ปราศจากเครื่องทุ่นแรงใดๆในการสร้าง ซึ่งจากหลักฐานที่ค้นพบมาแล้วนั้น โลกของเรานั้นอาจจะเคยมียักษ์อาศัยอยู่มาก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นได้ และแน่นอนว่า ดาบ Norimitsu Odachi เล่มนี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่สร้างขึ้นมาเพื่อยักษ์นั่นเอง แต่มีความเชื่อกันว่าดาบเล่มนี้น่าจะถูกใช้โดยผู้ที่ขี่ม้า โดยการฟันดาบจากบนหลังม้าทำให้ข้าศึกไม่สามารถเข้าใกล้ตัวทหารม้าได้ ซึ่งไม่เหมาะกับการต่อสู้ระยะใกล้ บางคนไม่เชื่อเช่นนั้น มีผู้คนอีกมากมายที่ไม่ได้เชื่อว่าดาบเล่มนี้เป็นของยักษ์หรือมนุษย์ บ้างก็ว่าความจริงแล้ว ดาบ Norimitsu Odachi เป็นดาบที่สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมโบราณ หาได้สร้างขึ้นมาเพื่อยักษ์หรือการทำสงครามไม่ แต่ข้อสันนิษฐานนี้ก็มีผู้ออกมาโต้แย้งว่า ในอดีตประเทศญี่ปุ่นเกิดภาวะขาดแคลนเหล็กและโลหะไม่ใช่หรือ แล้วเหตุใดจึงสามารถสร้างดาบที่ยาวเฟื้อยขนาดนี้ได้ ซึ่งดูแล้วน่าจะเกินความจำเป็นและเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุ อีกทั้งกรรมวิธีการผลิตดาบนั้น ก็ดูจะล้ำสมัยเกินกว่าผู้คนในยุคนั้นจะสามารถผลิตได้ เนื่องจากการผลิตดาบเช่นนี้ต้องใช้ความร้อนที่เพียงพอ และต้องเป็นความร้อนที่มีอุณหภูมิเท่ากันตลอด ด้วยความยาวของดาบ และด้วยความที่ดาบนั้นมีขนาดที่ยาว ในขั้นตอนของการชุบแข็ง เพื่อทำให้โลหะนั้นแข็งขึ้นกว่าเดิมนั้น ก็ทำได้ยากเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีหลักฐานยืนยันที่แน่นอนแน่ชัดว่า ดาบ Norimitsu Odachi สร้างขึ้นมาเพื่อการใดแน่ แต่ข้อสันนิษฐานที่ว่าดาบเล่มนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นดาบแห่งพิธีนั้น ก็ดูจะได้รับการยอมรับมากกว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อยักษ์ หรือทำสงคราม แล้วคุณล่ะคิดอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย